สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ห่างหายกันไปนาน สองสาม เดือนนะ วันนี้ผมจะมาบอกเรื่องการหาชิปเหมือนเดิม หาชิปที่ใครๆก็หาได้นะครับ เราได้มาแล้วหกหมื่นกว่า มาหมุนวงล้ออีก สามร้อยสามสิบสาม สามร้อยสามสิบสามแล้ว ไม่เป็นไรครับ แล้วก็หีบสมบัติออน สิบห้า นาที แต่ส่วนมากคนที่เล่นประจำจะรู้อยู่แล้วนะครับ จะรู้กันอยู่แล้ว แล้วก็วิธีได้อย่าง เข้าไปใน ไอ้นี่นะครับ เข้าไปเล่นเกม อ่า อันนี้ทุกคนต้องรู้อยู่แล้ว นี่มีหีบสมบัติขวามือล่างเห็นไหมครับ นี่ครับ เล่นชนะตาสองตาสิบตาติดก็ได้แล้วครับ นี่ครับ แป๊บเดียว ห้าพันบวกละ แล้วก็ถ้าอยากได้เงินอีกฟรีๆ แนะนำนะครับ กดแข่งขัน แล้วมากดที่ ตรงนี้ครับ ชิปทองคำฟรี สังเกตได้ว่าเราเล่น ฟรีห้ารอบนะครับ แต่ผมยังไม่เล่นก่อน มาดูรางวัลครับ ที่หนึ่งได้สามหมื่น ที่สองตามนี้นะครับ ก็คือห้ารอบนี่ไม่ใช่ห้าครั้งต่อวันนะ หมายถึงว่าเล่นไปหนึ่งครั้งปั๊บมันจะรีประมาณสี่สิบนาทีประมาณนี้นะครับ แล้วก็นี่มีห้องอื่นให้เลือก สมมติถ้ามีตังค์ละ มีกำไรห้าหมื่นละ เอามาลงทุนนี้ได้ครับ ถ้าชนะรางวัลที่หนึ่งมีสิทธิ์ได้หนึ่ง เอ็ม เลยนะ นี่แข่งกันประมาณเจ็ดสิบสองคนไม่นานครับ ไม่นานเท่าไหร่ ถ้าสมมติเป็นพวกบัตรอาจจะนานอยู่นะครับ แล้วก็นี่ แลกโบนัส ติดตามแฟนเพจนะครับ ถ้ามีเลขให้มากรอกก็มากรอกได้นะครับ ได้ครั้งละประมาณ สองหมื่นถึงห้าหมื่นหกหมื่นประมาณนี้ครับ แล้วแต่นะครับ อันนี้ไม่แนะนำนะครับ ไม่ค่อยได้นานๆที โอเค เดี๋ยวมันจะมีอะไรอีก มันจะมีสถิติอ๋อ ไม่ใช่ ก็ เดี๋ยววันนี้เล่นให้ดูหน่อยดีกว่า เอาด่านอะไรดีครับ อ๋อนี่มันมีภารกิจนี้ด้วยนะ ภารกิจสามารถแบบเล่นเล่นแล้วแบบได้ชิปนี่ อ๋อสามารถรับได้นะครับ ปกติปกติ ปกติถ้าคนเล่นประจำเป็นประจำจะรู้อยู่แล้วนะครับ หรือหลายคนอาจจะไม่รู้ว่า ไปหารับกันนะครับ เผื่อเล่นมา นี่ผมนานๆทีได้เปิดดูครับ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับได้ชิปวันหนึ่งเห็นไหมจากเมื่อเมื่อกี้ห้าห้าห้าใช่ไหม เพิ่มประมาณหมื่นกว่าแล้ว แล้วก็ ไปต่อยอดด้านห้องต่ำๆก่อนก็ได้นะครับ ไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบ เกมนี้บอกให้ถ้ามีแล้วเล่นต่อเรื่อยๆยังไงมันก็หมดนะครับ พยายามเล่นได้แล้วควรเลิกนะ คือมีมีร้อยหมดร้อยมีพันหมดพันครับ สมมติผมเล่นห้องธรรมดาเนี่ย เห็นไหมแล้วห้องห้องละร้อยเนี่ย ก็ลงไปเล่นได้นะครับ นี่ลูกน้ำต่ำสุด ประมาณห้าร้อยก็เล่นได้แล้วนะ เล่นเอาความสนุกนะครับ ไม่แนะนำให้เล่นแบบเป็นเอาจริงเอาจังเป็นตายอ่ะแบบครับ ก็อาจจะแบบ อืม นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ คลิปสำหรับวันนี้ สองสามเดือนก็มาบอกประมาณนี้ <laughs> โอเค เดี๋ยวมีคลิปหน้าก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ